เดี๋ยวคลิปนี้พาดูการผูกเหล็กเสานะครับ ด้านหลังผมนี้แล้วก็เหล็ก ฟุตติ้งนะครับ ก็ช่างกำลังผูกเหล็กอยู่นะครับ ขึ้นเฟส 4นะครับ หลังแรกก็เดี๋ยวพาดูกันว่าจุดสังเกตอะไรตรงไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จุดสังเกตนะครับ ถ้าใครเป็นเจ้าของโครงการหรือเจ้าของบ้านเนี่ยครับ อย่างแรกเลยลองดูขนาดของเหล็กก่อน ว่าในแบบเนี่ยมันสเปคอะไรนะครับ แล้วของจริงมันสเปคอะไร อย่างเงี้ยเหล็กข้ออ้อย4หุ่นเขาเรียกข้ออ้อย4หุ่นนะครับ อันเนี้ย12 มิลนะเขาเรียก4หุ่นหรือว่า12 มิลนะครับ ถ้าช่างซื้อของเนี่ยต้องเช็คนะครับว่าขนาดตามโอเคไหม ใช้เวอร์เนียจับวัดก็รู้นะครับว่า 12 มิลหรือเปล่า หรือไม่ใช้ตลับเมตรเนี่ย วัดข้างหน้านี้ก็ได้นะครับ ว่าได้ 12 มิลไหม แล้วก็อย่างที่2นะครับ ก็คือขนาดของเสา ขนาดของเสาเนี่ยอยากให้ทำเผื่อไปเลยนะครับ ก็คือเหล็กเส้นหนึ่งอ่ะมันจะ 10 เมตร เราตัดครึ่งเลยนะครับ มันจะได้ประมาณ 5 เมตร จากปลายนู่นเนี่ยมาเนี่ย 5 เมตรนะครับ เราจะได้เลือกลำดับเสาได้นะครับ ว่าเอาเท่าไหร่หรือไม่ดูตามแบบว่าเสาสูงเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเช็คดูนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ 5 เมตรนะครับ จากนู่นมาเนี่ย 5 เมตรนะครับ แล้วอย่างที่2นะที่ให้สังเกตนะครับ ก็คือปลอก อันนี้ส่วนใหญ่ปลอกที่ใช้เนี่ยจะเป็นปลอก 15 นะครับ 15 คูณ 15 เทเสา 20 นะครับ 20 คูณ 20 นะครับ อยากให้สังเกตเรื่องระยะห่างของปลอกนะครับ เนี่ยลองดูในแบบนะครับว่า ระยะห่างของปลอกเนี่ยในแบบตีไว้เท่าไหร่ 20 หรือ 15 เซน นะครับ ส่วนใหญ่อ่ะมันจะ 15 เซนนะระยะห่างของปลอกอ่ะนะครับ 15 เซนนะส่วนใหญ่นะครับ ลองดูถ้าช่างทำ20 เซนเนี่ยต้องบอกช่างนะครับว่า เอาตามแบบ 15 เซนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู ตรงตีนกันบ้างนะครับ ตรงตีนเนี้ยตรงเนี้ยก็เป็น ต้องงอปลายแบบนี้นะครับสัก 10 เซน แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วง ฟุตติ้งเนี่ยช่วง ฟุตติ้งไม่ต้องมีปลอกนะครับ แล้วตรงโคนมันเนี่ยจะต้องเป็นเหล็ก 6 เส้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่อันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ เนี่ยจะเป็นเหล็ก 6 เส้นเพิ่มมา 2 เส้นนะครับ จาก ปลายขึ้นมาเนี้ยประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตร50นะครับ ประมาณเนี้ย นะครับ อันนี้ก็ นี่ไว้แล้ว นี่ก็ผูกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ที่เราต้องเช็ค คร่าวๆเดี๋ยวมาดู ฟุตติ้งกันบ้างนะครับ ฟุตติ้งเนี่ยนะครับของผมเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ย ขนาด ฟุตติ้งก็50 คูณ 50นะครับ เนี่ย50 คูณ 50 ลองดูในแบบนะครับ ว่าเหล็กเขาใช้กี่เส้นนะ ส่วนใหญ่เนี่ย ใช้ 8 เส้นนะครับ เดี๋ยวคว่ำท่านี้ให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ฝั่งละ4นะครับ เนี่ย1 2 3 4แล้วก็ฝั่งนี้4นะครับ1 2 3 4และส่วนใหญ่จะเป็น ข้ออ้อย4หุ่นนะครับ12 มิลนะ แล้วก็ผูกแบบนี้แล้วก็ ปากอาจจะใช้9 มิลได้เนี่ยนะครับเหล็กกลม9 มิลได้นะครับรัดปาก แล้วก็ต้องงอปลายด้วยนะครับ ทุกเส้นนะครับ ฟุตติ้งผมจะครอบท่านี้เลยนะแล้วก็ใช้เสาเนี่ยแทงลงไปนะครับ หลังหนึ่งก็ 12 หลุม แล้วก็ 14 หลุมนะครับ แต่หลังไม่เท่ากัน นี่ครับ สังเกตง่ายๆประมาณนี้นะครับ เช็คขนาดเหล็กแล้วก็ปลอกใช้ปลอกอะไร แล้วก็เทคนิคอีกอันนึงนะครับ ลองดู ปลอกนะครับ การผูกปลอกเนี่ย ลองดูนะ มันต้องไม่ตรงกันนะครับ เนี่ยมันต้องไขว้กันเนี่ยดูนะอย่างนี้เป็นข้อต่อปลอกเนี่ย ฝั่งนี้จะไม่มีเห็นปะมันจะไขว้กันหมดเลยนี่อยู่ฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะจะขึ้นมาฝั่งนี้แหละเห็นปะ แล้วนี่ก็จะลงมาฝั่งนี้แล้วคือมันต้องไขว้กันหมดเลยนะครับในการผูกปลอกอ่ะ มันจะเป็นแบบ เท่ากันหมดเลยไม่ได้นะเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนกันทุกปลอกเลยไม่ได้นะครับ เนี่ย เหมือนกันทุกปลอกเลยไม่ได้ต้องไฟมันต้องสลับกันไขว้กันนะครับ โอเค รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่บางทีเราก็อาจจะไม่รู้นะครับ โอเค ประมาณนี้สวัสดีครับ คอร์สปั้นเจ้าของโครงการรุ่น 15 เปิดรับสมัครแล้วนะครับ สอนสดนะครับวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับ เป็นการสอนสดไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะครับ ก็เรียนทาง Facebook นะครับ ดูย้อนหลังได้ตลอดนะ เรียนสดได้ดูย้อนหลังได้นะครับ สอนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่มือใหม่เลยนะครับ จนเป็นนะครับไม่ว่าจะมีทุนนะครับ หรือไม่มีทุนก็เริ่มได้ มีประสบการณ์ หรือไม่มีประสบการณ์ก็เริ่มได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนสายนี้มาก่อนก็เริ่มได้นะครับ ผมสอนให้ทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่หาที่ดินวิธีกู้เงินธนาคารมาทำไม่มีทุนก็ต้องกู้ ทำบ้านสั่งสร้างนะครับ โครงการ 35 70 ก็สอนนะครับ แล้วก็สอนวิธีการก่อสร้างด้วยนะครับ ขั้นตอนการก่อสร้างเป็นยังไง และที่สำคัญนะ ผมเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นที่ปรึกษาให้จนกว่าจะสำเร็จนะครับคือ